สุดปังนางเอกไทยได้งานที่เกาหลีแล้ว เรียกได้ว่าได้ทั้งความรู้และได้งานเลยเลยค่ะสำหรับนางเอกสาวมากความสามารถของไทยอย่างกรีนอัษฎาพร สิริวัฒนกุล หลังจากที่กลับมาเป็นโสดอีกครั้ง เจ้าตัวก็ตัดสินใจบินไปเรียนต่อที่ประเทศเกาหลี ซึ่งก็สวยเตะตาจนตอนนี้ได้งานทำที่ทางเกาหลีแล้วด้วย โดยล่าสุดได้ออกมาโพสต์เล่าความประทับใจหลังได้งานที่เกาหลีว่า เปิดวาร์ปงานแรกที่ Korea ประสบการณ์พูดเกาหลีไม่ได้จ้ะ อังกฤษก็งูงูปาปานะ สำเนียงก็คือกุ้งหอยเลยจ้า ก็พยายามเต็มที่เท่าที่เสียงและสำเนียงจะไปได้ ได้เจอดารารุ่นใหญ่ของเกาหลี เจอยูทูบเบอร์ดังๆหลายคน รวมถึงน้องแพร ไฮแพร พูดเกาหลีเก่งมาก ได้รับความช่วยเหลือจากแพรเยอะมาก ขอบคุณแพรมากๆนะ แอดบาโบแพร เราอะพูดเกาหลีไม่ได้ ฟังไม่รู้เรื่อง แต่ก็ถ่ายตั้งแต่เช้ายันทุ่มหนึ่ง จนเสร็จปิดจ็อบกันไปด้วยความสนุก ถึงแม้จะเหนื่อยและง่วงนอนก็ตาม ทีมงานน่ารักมาก ทำงานกันเต็มที่ ไม่ต้องถามนะว่าผู้ชายเสื้อขาวคือใคร ไม่รู้จักจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า แต่หน้าตาดีเด้อ เป็นหนึ่งในทีมงานครั้งนี้จ้า ชื่ออะไรไม่รู้ เพราะยังพูดไม่ได้ ไม่กล้าคุยกับใครเลย และอีกอย่างคือครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามาก ในการมาอยู่ที่ไม่กี่เดือน พูดไม่ได้เลย ก็ยังได้มาทำงานกับเขาด้วย ใจจริงและจริงใจมากมาย คือต้องขอบคุณทาง at five stone underscore ceo ที่หางานมาให้ อยู่เฝ้าทั้งวันไปรับไปส่ง ถ่ายรูปให้ด้วย ถึงรูปจะออกมาแบบหน้าแบนๆ ใส่ฟิลเตอร์ให้ตลอด ขอบคุณมากๆนะคะ งานนี้ก็มีเพื่อนพี่น้องคนบันเทิง รวมถึงแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมยินดีกันสนั่นเลยแหละค่ะ เพราะไปเรียนต่อที่เกาหลีไม่เท่าไรก็สวยเตะตา จนมีโอกาสได้ทำงานกับทางที่นั่นแล้ว